สวัสดีครับแล้วเข้าสู่ช่อง DEN ว่าด้วยเรื่องของซิม DTAC ผมได้เห็นข่าวเรื่อง DTAC เขาประมูลไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าเขาจะเป็นผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะต้องแบบเหมือนสัมปทานคลื่นเนี้ยคลื่น900คลื่น850คลื่น 1,800อย่างเงี้ยครับ นั่นก็เลยเป็นกระแสว่าคนที่ใช้เครือข่าย DTAC เนี่ยซิมจะดับผมก็เลยศึกษาว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเราใช้ DTAC นะผมใช้ DTAC เนี่ยถึง2เบอร์ TrueMove อีก2เบอร์จะใช้เยอะไปไหนนะฮะเราก็มีหน้าที่ที่จะทำยังไงให้เบอร์ของเราเนี่ยมันไม่ดับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ DTAC เนี่ยให้กดดอกจัน444เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเพื่อเช็คว่าหมายเลขของเราจะถูกระงับหรือเปล่าถ้าซิมไม่ดับเนี่ยเขาจะส่ง SMS มาบอกว่าซิมของเราไม่ดับแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นคลื่นใหม่เรียบร้อยส่วนถ้าใครที่จะซิมดับให้เรานะครับเอาซิมของเรานี่แหละไปที่ศูนย์ DTAC ไปเปลี่ยนเป็นซิมใหม่สามารถใช้คลื่นที่ยังมีอยู่ของ DTAC ได้นะครับโอเคและนี่ก็คือซิมของผมที่จะเอาไปเปลี่ยนนะครับครับผม นี้สถานที่ที่ผมเอาซิมมาเปลี่ยนนั่นก็คือเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะว้าวมืดแล้ว โอเคแล้วผมก็ถึงที่ DTAC แล้วนะครับเปลี่ยนซิมกันเลย เมื่อมาถึงแล้วเราก็รับบัตรคิวก่อนนะครับก็รอโอเคได้ข้อสรุปเลยนะครับคือซิมของผมเนี่ยมันไม่ดับครับที่มันขึ้นแบบนั้นเพราะว่าเบอร์เนี้ยลืมไปจ่ายค่าบริการมีอยู่2แบบก็คือจ่ายค่าบริการหรือว่า เพิ่มวงเงินนะครับผมเลือกจ่ายค่าบริการเอานะนี่เลยนะครับปัญหาคนมี4เบอร์4ซิมบางทีก็จะลืมไปจ่ายบ้างนะครับก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็น 3G 4G อย่างสมาร์ทโฟนปัจจุบันเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเคลียร์ โอเคนะครับ